สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่ง remove multi section solid นะครับซึ่งเป็นคำสั่งหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับ ตัดส่วนรูปทรงสามมิติที่เป็นรูปทรงตันนะครับมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของมันเนี่ยมันก็จะต้องมีหน้าตัดอยู่สองหน้าตัดนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องมีรูปทรงที่เป็นรูปทรงสามมิติเป็นแบบรูปทรงตันก่อน ก็จะสเก็ตแบบ คร่าวๆนะครับ ก็แพดออก ยาวนิดนึงนะครับ จะได้เห็น โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็จะสร้างหน้าตัด ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับสองหน้าตัดนะครับมีสองฝั่งนะ มีสองฝั่งอันนี้ก็สเก็ตเป็น ให้เป็น สี่เหลี่ยมเนาะ จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ exit workbench ออกไปแล้วก็ เราก็หมุนด้านล่างขึ้นมาครับด้านล่างนี้สเก็ตเป็นวงกลมครับ ล่างสเก็ตเป็นวงกลม ก็แล้วแต่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ exit workbench ออกไป เราจะได้ รูปทรงแบบนี้นะครับข้างบนเป็นสี่เหลี่ยมข้างล่างเป็นวงกลมนะครับซึ่งมีสองหน้าตัดซึ่งเราสองหน้าตัดนี้เราเรียกว่า multi นะครับ multi section ทีนี้เราก็มาลองใช้งานดูครับซึ่ง menu bar ก็จะอยู่ที่ insert นะครับ sketch based feature แล้วก็ remove function solid ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นเมนูเดียวกันกับ toolbar ตัวนี้ ดูตามรูปนะครับ เราเลือกมา เสร็จแล้วเราไปเลือกที่หน้าตัดครับบนล่างคลิกอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ลอง preview ดูครับ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าให้ add หรือ remove move guide หรือ add remove coupling ประมาณนี้นะครับ coupling ก็คือตัว มันจะมีตัว guide กับ coupling นะครับ ทีนี้ จะต้องสร้างเราจะเห็นว่าเส้นที่มันโยงนะครับมันโยงระยงระยางกันไปทั่วนะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้างให้มันเป็นระบบนะครับจัดให้เป็นระเบียบใหม่ครับ วิธีการก็คือเราจะต้องไปสร้าง point บนวงกลมนะ อันนี้ cancel ไปก่อนนะครับ เพราะเรา คลิกขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิกที่วงกลมนะครับเพื่อ เราจะ เข้าไปสู่โหมดสเก็ตนะครับเพื่อสร้าง point อันนี้ครูจะใช้ตัวช่วยก็คือเป็นเส้น center line นะ เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้าง point ครับสร้าง point สร้าง point บนเส้นนี้ Point ครับ เนี่ยอย่างน้อย สี่ จุดนะครับ ตามจำนวนมุมนะครับ แล้วก็ให้ point เนี่ยเชื่อมกับเส้น center line กับ เส้นขอบของวงกลมนะครับ โดยใช้โดยกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เลือก Profile Point กับ เส้นรอบวงนะครับ แล้วก็เลือก Coincident นะครับ Constraint เป็น Coincident ครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก Constraint นะครับ จริงๆ Constraint ถ้าหาไม่เจอนะครับ มาหาในนี้ก็ได้ครับ Insert Constraint นะครับ เลือก Constraint เลือกเป็น Coincident ครับ เลือก ก็จะประมาณนี้ Exit Workbench ออกไปก่อน ได้รูปทรงมานะครับ ตัวนี้ คราวนี้เข้าไปที่ Remove Multi Section Solid ใหม่ครับ ก็ เลือก หน้าตัดใหม่ครับ ไปที่ Coupling ครับ เสร็จแล้วมาเลือกครับว่าเราจะเอา จุดไหนเชื่อมกับจุดไหนครับ ในที่นี้กูจะเอาจุดนี้ เชื่อมกับจุดนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันถูกไหมนะ ถูกต้องนะครับ แล้วก็เอา จุดถัดไปครับก็คือจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้ครับ เลือกเป็นเส้นๆไปนะครับ อ่าเราก็จะได้สี่เส้นนะครับ ลองพรีวิวดูครับ อ่าน่าจะเหลือ Coaching Point นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก่อนว่า Coaching Point มันได้ไหมครับ ซึ่ง Coaching Point ตัวนี้นะครับ มันจะต้องตรงกันด้วยนะครับ Coaching Point สอง Coaching Point หนึ่งครับน่าจะตรงกันอยู่นะครับ แต่ว่าทิศทาง ไปคนละทิศทางนะครับ ดูได้จาก หัวลูกศรของด้านล่างนะครับ มันจะมี หัวลูกศรที่บอกทิศทางไป นะครับ เนี่ยครับตัวหัวลูกศรอันนี้มาทางนี้ ลองสลับนะครับ ลองพรีวิวดู ไม่ได้เดี๋ยว Coaching Point จะต้องตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราลอง repeat Coaching Point หนึ่ง กับ Coaching Point สอง เนี่ยให้มัน ลองมาตรงกันก่อนนะครับ Repeat ตัวนี้นะครับ ก็มาเลือกจุดใหม่นะครับ อันที่สองก็เหมือนกันครับ คลิกขวาเลือก Repeat ครับ ก็มาเลือกจุดใหม่ครับเอาลอง preview ดูครับ คราวนี้น่าจะได้ครับ โอเค ซึ่งหลักๆก็คือ point หลักๆก็คือ หนึ่ง มี มีมี point อ้างอิงนะครับ มี reference อ้างอิง แล้วก็มีเส้น นะเส้นไกด์หรือเรียกว่าหรือ coupling ก็ได้นะครับ coupling ก็คือเส้นที่เราสร้างขึ้นมาจากตรงนี้ กับเส้นไกด์คือเราอาจจะสร้างไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็กดโอเคได้เลยครับตรงนี้ อ่ามันจะเห็น โปรไฟล์นี้อยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถซ่อนโปรไฟล์นี้ได้ครับ เราคลิกเครื่องหมายตรงนี้เราคลิกขวาเลือก Hide ครับ เนี่ยมันจะมีตัวอันนี้อันนี้คือ คือคือโดนซ่อนไปแล้วนะครับเนี่ยก็คือเป็นแบบเบลอๆตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ่อนนะครับ หรือสเก็ตเราคลิกขวาเลือก Hide ครับ มันก็จะซ่อนไว้ ก็จะได้รูปทรง Multi Section Solid นะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ